เคล็ดลับทอดไก่ไร้กระดูกให้กรอบ สวัสดีครับ ผมนายหัวแชนแนลครับ วันนี้จะมาสอนเคล็ดลับสูตรทอดไก่ไร้กระดูกให้กรอบกรอบทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปดูคลิป ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตะแกรง กะละมัง คุ อุปกรณ์แบบบ้านๆเลย ถังสำหรับตีแป้ง เตาทอด จะใช้แป้งสาลี่นะครับ แป้งสาลีตราดาว สตาร์ดาวนะครับ อันดับแรกเลย เทไก่ที่หมักลงน้ำชุบไก่ น้ำชุบไก่ในนี่มีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวสิบอกว่าในนี่มันมีส่วนผสมอิหยังในคลิปต่อไปครับ กดติดตามไว้ครับ ตักขึ้นมา ตักขึ้นมาใส่ตะแกรงค้างไว้ให้มันสะเด็ดน้ำครับ หลังจากลงน้ำชุบแล้วรอบหนึ่ง เราก็จะมาคลุกแป้งอีกรอบที่สองเพื่อที่จะลงเตา เทลงไป บัดนี้เราก็สิคลุกแป้งอีกเพื่อที่จะลงเตา แป้งต้องท่วมไก่เด้อพี่น้องเด้อ แป้งต้องหลายๆ ไก่บ่ซั้นไก่บ่กรอบครับ คลุก เฮ็ดมือจั่งซี้ครับ เวลาคลุก ครับ บ่ต้องขยำเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องขยำ บ่ต้องขยำไก่ เฮ็ดคลุกจั่งซี้ครับ คลุก คลุกจนมันเข้ากันครับ จนมันเข้าแป้งทุกชิ้น อย่าลืมเลยครับ มือจั่งซี้นะครับ บ่แม่นขยำจั่งซี้นะครับเฮ็ดมือจั่งซี้เด้อ นี่คือเคล็ดลับเฮ็ดให้ไก่กรอบนะครับ แป้งกรอบ พอน้ำมันเดือดแล้วบัดนี้เราจะเอามาลงเตาครับ โดยการจับทีละสองครับ สลัด มันจะเป็นจั่งซี้ครับ เกล็ดไก่ติดจั่งซี้ครับเอาลงเตาไปเลย พยายามวางไก่ให้มันนอนๆไปนะครับบ่แม่นจุ่มลงไปนะครับวางให้มันนอนๆยาวๆไปจั่งซี้นะครับ อันนี้สอนเอาไปทำขายนะครับเด้อ ทอดประมาณ7 นาที ใช้ไฟอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ160 องศาครับ เขย่าไก่นำเด้อครับ ขยับไก่นำเพื่อไก่บ่ให้มันติดกัน กรอบแน่นอนครับ หลังจากครบ7 นาทีแล้วมาเบิ่งไก่ครับ กรอบแล้วทีนี้ สุกแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ในเตานี้ประมาณ50ชิ้นนะครับเด้อ ประมาณ50ชิ้น ตั้งไว้สะเด็ดน้ำมันก่อน
อืม
ฮ้อน
อร่อยครับ
แซ่บบ่
แซ่บครับ แซ่บ
เอาไปทำขายกำไรดี
ครับ